สวัสดี วันนี้วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นวันแม่ อ่ะ วันนี้ทำงาน อ่า มารดน้ำ เอ้ย ปล่อยเปิดน้ำ เปิดน้ำใส่หน่อไม้ฝรั่ง โอ้ย นี่นะ นี่ รถไฟฟ้ามันต้องเปิด มันต้องเปิดไฟ ฮึบ ฮึบ ปกตินานๆทีก็จะเปิดนะ แต่งานที่ผมทำวันนี้ก็ นะ เดี๋ยวก่อน อืม นี่ นี่คือสวนนะ สวน วิดีโอ โฟร์ เค ของผมจะ มันจะโอเคเปล่าวะ เปิดน้ำทิ้งไว้ เปิดสัก สิบ นาทีเนี่ยครับ สิบ นาทีถึง สิบห้า นาที ก็อย่านานเกินไป เห็นไหมครับ เริ่มแห้งแล้ว ถ้ามัน มันเต็มร่องก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ก็ อีกนานนะครับเนี่ย กว่าจะเสร็จ อืม ปล่อยลงอย่างนี้แหละ เดี๋ยว ดับเครื่องก่อน น้ำเต็มหรือยัง ยังไม่เต็มร่องนะ อันนี้เต็มแล้ว เต็มหมดแล้ว ปิด เหลือแค่รอนี้ครับ รอนี้ให้มันเต็ม ร่องนี้ เปิดร่องเดียวไปก่อน วันนี้ก็สบายหน่อย ก็ไม่ต้อง ไม่หนัก ไม่ได้ทำงานหนักวันนี้ เปิดน้ำก็ทุกๆสิบนาทีก็จะมาเปลี่ยนแบบนี้ สองพันยี่สิบสี่ ถ้าอีกสี่ปีข้างหน้า ก็จะเป็น สองพันสามสิบสี่ ไม่แน่ หน้าตาผมอาจจะเปลี่ยนไป อาจจะแก่ขึ้น หรือยังไง ตอนนี้อยู่ที่กาญจนบุรีครับ ตอนนี้กำลังตรวจดูว่า เดี๋ยว อันนี้มันต้องปิดด้วย เดี๋ยวน้ำมันหากัน เข้าหากัน ต้องปิด เพราะว่าเขาทำไว้ในแต่ละร่อง นี่เป็นร่อง เป็นร่อง ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันไม่เต็มสักทีครับ เฮ้ย เนี่ยผลจากการดูดบุหรี่ จะมีเสมหะ อืม เขาบอกว่ามีเขาปลูกสวน เอออะไรวะ เขาปลูก ผักกาดตรงไหนวะ ผมไม่เห็นเลย แม่ยักษ์ก็มีมั้งผักกาด อ๋อ มันเปิดไว้ตรงนี้นี่เอง มีหน้าล่ะ มันถึงได้ไม่แรงนะครับ <chuckles> อ๋อ แล้วก็อันที่ใช้เปิด ก็เป็นอันนี้ แม่ เห็นแล้ว ผมหวังว่าถ้าอีกสิบปีข้างหน้าผมเจอ อ่า ผมกลับมาดูคลิปนี้ หวังว่าชีวิตของผมจะสบายนะ จะได้ไม่ต้องลำบาก อาจจะต้องไม่ลำบากอีกสิบปีข้างหน้านี้ หรือว่ากูอาจจะยังทำงานอยู่ เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกัน สำหรับคลิปวันนี้ น้ำเต็มหรือยังวะ ยังไม่เต็มอีก แรงอยู่นะ อึ๊บ สุดแล้วนะ อีกสักแป๊บนึงก็คงเสร็จแล้วล่ะ โอเคครับ